สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนแฟนคลับเพื่อนๆชาว YouTube และทุกๆคนเลยนะคะ ที่ผ่านเข้ามาได้ชมคลิปของ พี่ณีวันนี้นะคะ <laughs> ชีวิตเนาะ ของชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่หวานอมขมกลืนนะคะทุกคน ก็ลุกขึ้นมาคุยคลิปนี้เนาะมาพูด มาคุยกันเนาะมาเล่าให้ฟังเรื่อง ผู้ชายคนนี้เนาะ ที่พี่นีคบกันเนี่ย <sighs> ก็ก่อนคิดว่าจะพูดหรือไม่พูดจะพูดหรือไม่พูดเนาะแต่นี้เออ ไหนๆพี่นีก็เปิดตัวผู้ชายคนนี้แล้วเนาะตอนแรกก็ไม่คิดเนาะว่า จะเปิดตัวเขา ก็คิดว่าจะเก็บเงียบๆเอาไว้เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะกับผู้ชายคนนี้ เพราะว่าผู้ชายคนนี้อย่างที่พี่นีเล่าให้ฟังว่าพี่นีคบกับเขามาเมื่อได้ เออ ต้นปีของพศสองพันสิบแปดนะเนาะเขาเดินเข้ามาในชีวิตของพี่นีแล้ว พี่นีก็ไม่เคยคิดจะเลือกเขาแต่อยู่ๆเขาก็เอาชนะใจพี่นีโดยการที่ว่า มาช่วยเหลือพาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เคยเลิกลากันไปหลายครั้งเนาะว่าจะไม่เอาเพราะผู้ชายคนนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่เขาแปลกๆมันมีความรู้สึกว่า เขามีผู้หญิงเยอะ แต่ไม่รู้ว่าเวรกรรมเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พี่นี เลิกกันแล้วก็กลับเลิกกันแล้วก็กลับอย่างเงี้ยอันนี้ก็เมื่อไม่นานมาก็เลิกกันนะคะทุกคน ห่างหายกันไปหลายเดือนนะคะทุกคนแล้วเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง พี่นีก็ เปิดประตูรับเขา ก็คิดว่าอืมเราเหงาเราไม่มีใครเนาะ อย่างน้อยก็เราอย่าไปคิดมากกับเขาก็ มีเขาพาเที่ยว แล้วเราก็พยายามอย่าคิดอะไรมากก็ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทำใจให้เข้มแข็ง เข้มแข็งเอาไว้ใช่ไหมคะ ก็มาเพิ่งมาดีกันตอนที่ว่าไปเดินเออ ป่านะคะ ไปเดินป่า ไปเดินป่ากันแล้วก็ ไม่ได้เจอกัน แล้วก็ไม่ได้เจอกันก็ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หรือไงพี่ณีก็จำไม่ได้เนาะ แล้วก็ นัดกัน ไปที่เซมัต ภูเขาเนาะ ก็ไป สองคืนกับสามวันสี่วันเนาะ สองคืนกับสามวัน ที่ว่าไป holiday ด้วยกัน ก็ดีนะคะ ตอนไป holiday ที่เซมัตเขาก็เอาใจใส่ดีก็ มีความสุขดีนะคะ ก็คิดว่าเขาก็มีบุญคุณพาเราไปเที่ยวแพงๆเนาะ แล้วตอนนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ไปเที่ยวกัน บนเขานะ ที่พี่นีอยากไป เขาก็พาไป แต่มันเหมือนว่าเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนแปลง แต่เพียงแต่ว่าเขานัดแล้ว พี่นีบอกว่าถ้านัดกับฉันแล้วก็ เปลี่ยนกระทันหันไม่ได้นะ เพราะว่าฉันเตรียมตัวแล้ว ขอให้มันแน่ ถ้าไม่แน่ ก็ไม่ต้องนัดอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็ เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนเมื่อวันพุธที่แล้วเนาะ เหมือนว่าเขาจะไปไม่ได้ แต่เพียงว่าเขากลัวพี่นีโกรธ เขาก็เลยไป เขาก็มารับพี่นีตอนเช้าของวันพุธ วันพุธตอนเช้า แปดโมงเช้าเนาะ ก็ไปถึงที่นู่นก็ แปดโมงก็ออกเดินทางก็เก้าโมงเช้าเนาะ แล้วก็ไปถึงที่เอ่อ ภูเขาของแซงเบนาร์ด วันนี้ก็วันศุกร์ วันศุกร์ <laughs> จะเที่ยงคืนแล้ว พี่นีคิดมาก พี่นีตัดสินใจชีวิตไม่ถูก ก็ พี่นีจะเล่าเนาะ ก็คือว่า เขามารับก็เหมือนเขากังวลกระวายเนาะ เขามีห่วง เขาจะแอบถอนหายใจเนาะ ฮึกฮึก พี่นีก็ถามว่าคุณมีปัญหาไหม คุณมีห่วงอะไรไหม เขาก็บอกไม่มี ไม่มีอะไร เขาเหนื่อย เขานอนไม่หลับ เขานอนแค่สี่ชั่วโมงเองอะไรเงี้ย พี่นีก็ไม่อยากที่จะรบกวนเขา แต่พี่นีก็สังเกตแล้วล่ะว่าเขา เออแบบ เฉยเมยอะค่ะเฉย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 ชาเฉยชา พี่นีก็ไม่ค่อยที่จะอะไรพี่นีเป็นคนสนุกใช่ไหมพี่นีก็อืม ก็ชวนเขาคุยสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เหมือนใจลอยเนาะอะไรอย่างเงี้ยพี่นีก็ปล่อยเขาตอนนี้ ในใจของพี่นีก็คิด แต่ไม่เข้าใจนะใจมันแวมใจมันวำนะใจใจมันหวำ พอไปถึงเออ ไปถึงที่ ภูเขาเนาะที่พี่นีไปเดินมาเมื่อวันพุธเนี่ย พอไปถึงพี่นีก็ไปถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นติดเขตอิตาลี พอเราเข้าเขตอิตาลีเราจะไม่มีอัตเนตนะคะ อัตเนตสวิตเขาก็จะตัดเนาะ มันก็ไม่มี แล้วตอนนี้ก็ พี่นีก็ตื่นเต้นเนาะพี่นีก็สนุกสนานนะก็แบบอุ้ยมีความสุข มีความสุขมากๆเลยเพราะวิวสวยอะไรเงี้ยแล้วพี่นีก็จะได้ทำคน เอ่อถ่ายวิดีโอของพี่นีให้ทุกคนได้ดูเนาะว่ามันสวยเพราะว่าพี่นีเคยแต่นั่งรถแล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์เนาะไปกับ คนที่ว่ารักเก้าปีเนาะ แต่ไม่เคยไปเดินเพราะพี่นีฝันอยากจะไปเดินภูเขานี้มากๆเพราะว่า มันเป็นภูเขาที่แปลกนะคะแปลกสำหรับพี่นีที่ว่าพี่นีอยากเดินนะคะอยากเดินภูเขานี้มากความฝันของพี่นีนะพี่นีก็พูดกับเขา ผู้ชายคนนี้ว่าฉันอยากไปเดินภูเขานี้มากเพราะเดี๋ยวฉันไม่รู้ว่า ฉันจะมีแรงไหมเพราะว่าการชาฉันก็เยอะ ฉันก็จะพยายามที่จะเดินให้ได้มากที่สุด ที่จะเดินได้เขาก็พาไปเนาะก็ตกลงพาไป แต่เขาไปถึงที่นู่นเนาะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาเหมือนว่ากังวลกระวายนะเหมือนเขาจับโทรศัพท์เหมือนเขาบอก แล้วเขาจะพูดบอกว่า ลูกสาวฉันน่ะเขาเขียน message มาให้ฉันแต่ฉันอ่านได้นิดเดียวแล้วอยู่ๆอินเทอร์เน็ตก็ตัดอย่างเงี้ย เขาก็ กระวนกระวายเนาะตอนแรกว่าจะไม่ทานอาหารกันร้านนี้ว่าจะเดินขึ้นไปแล้วก็จะไปทานอาหารร้านข้างหน้านะที่ในวิดีโอก็มีเนาะ ที่พี่นีเออ พี่นีถ่ายเนาะ แต่แล้วเขาก็บอกไม่เอาทานตรงนี้เพราะว่าฉันต้องการ เอ่อ Wi-Fi ฉันจะต้องตอบจดหมายอ่านจดหมายของลูกสาวฉันให้ได้ เพราะพี่นีสังเกตว่าเขาจะพูดเที่ยวแต่กับลูกลูกสาวเขาเนาะ พี่นีก็ทำใจแล้วว่าพี่นีรู้ว่าเขามีผู้หญิงหลายคน พี่นีก็อาศัยว่าเออได้ไปเที่ยวกับเขา ยามเดือดร้อนเขาก็ช่วยเหลือเรา เพราะเขามีรถมีลาเขามีทุน เรามันไม่มีทุนใช่ไหมเราอยู่แบบ ที่เราไม่สามารถที่จะไปไหนได้ นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ ที่พี่นีอยากจะมาพูด อยากคุยว่า พี่นี คิดว่าพี่นีเก่งจากรักเก้าปี เขาทำให้พี่นีเจ็บเยอะแยะ พี่นีคิดว่าพี่นีจะมีบทเรียน บทเรียนราคาแพงในชีวิตของพี่นี พี่นีก็คงจะมีใจแข็ง ใจเข้มแข็งที่ว่าจะไม่ตกเป็นทาสของผู้ชาย จะไม่รักใครได้อีกแล้ว หัวใจไม่เปิด แต่มันคงเป็นไปไม่ได้อะ คนเราเมื่อมันไปเที่ยวด้วยกันนอนด้วยกัน ไปด้วยกันมันก็จะต้องมีใจให้เขาใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นความผิดของพี่นีที่ว่า ความเหงานะคะ อยู่ในต่างประเทศมันเหงานะคะ เหงามาก ไม่ให้ใจผู้ชายคนไหนเลย ที่เดินเข้ามาพี่นีไม่เปิดให้เลยนะ มีเขาที่เขามึนเข้ามาหาพี่นี พี่นีก็มึน คิดนะว่าวันหนึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้นี่ จะทำชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เหล็กใช่ไหลเลย อายุเราก็เยอะขึ้นทุกวัน ก็คิดแต่ว่าเขาอายุเยอะ วันหนึ่งเขาก็คงจะอิ่ม เขาก็คงจะเห็นความดีของเรา แต่มันไม่ใช่ค่ะ คุณ มันไม่ใช่ เขาไม่อิ่ม ผู้ชายเขาไม่อิ่ม เขามีเงิน เขาใช้แต่ความเที่ยวเนาะ วันพุธจะเดินภูเขาปกตินะ เราจะเดินขึ้นถึงจุดนะ เขาจะเป็นคนที่เดิน แต่วันนั้นเขาเหมือนคนอกหัก ผู้ชายคนนี้นะ เขาเหมือนเขาไม่มีแรง เขาเหมือนเขาเจ็บปวด เขาอกหัก เขาเหมือนว่าเขาจะต้องไปแก้ปัญหา เขาเหมือนเขากำลังแก้ปัญหาอะไรเนาะ พี่นีเป็นคนที่มอง มองอะไรนะ มอง เพราะว่าเขาก็โกหกพี่นีเยอะนะคะทุกคน พี่นีก็มองเหตุการณ์มองอะไรแต่พี่นีไม่กล้าดักเขา ถ้าพี่นีพูดปั๊บดักปั๊บการเดินเขาของพี่นีวันนั้นจะจบเลยนะ การเดินทางที่ว่าเราไปกันแบบ พี่นีก็จะหัวเราะยิ้มแต่หัวใจร้องไห้นะทุกคน หัวใจร้องไห้กลับมาถึงบ้านก็สองทุ่มพี่นีก็ทำ กับข้าวเขากินเนาะ สามทุ่มครึ่งเขาก็กลับไปที่เจนีวาขับรถไปพี่นีก็บอกว่าให้เขานอนที่นี่ไหม เพราะขับรถไปมืดๆบอกไม่หรอก ไม่นอนหรอกเพราะว่าเขามีอะไรต้องทำเยอะเพราะเขาไม่ได้อยู่บ้านเลย <laughs> เขาเขาลืมอ่ะเขาลืมตัว เขาบอกเขามาจากบ้านเขา แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยได้อยู่บ้านเลย เขาคิดถึงบ้านเขาก็ต้องกลับบ้าน ถ้าพี่นีจะดักเขาพี่นีจะถามเอ้าแล้วตอนเช้านี้เธอมาจากไหนใช่ไหม เธอมาจากที่ไหนแต่พี่นีไม่ถาม พี่นีก็ ใจหายว่าน้ำตามันเหมือนตกข้างในเสียวว่า พี่นีก็ได้จะถามเขาบอกว่า อืม เธอนี่แต่เกษียณแล้วเนอะแต่ว่า ธุรกิจเยอะเนอะเธอ เออ เออ เวลาของเธอไม่ค่อยมีอ่ะมัน อะไรอ่ะภาษาฝรั่งเศสกับโอกุเป้อ่ะแบบ ไม่มีเวลา เธอไม่ค่อยมีเวลาเลยเนาะอะไรเงี้ย เขาก็ตกใจนะเขาเหมือนว่าเขาเผลอพูดอะไรกับพี่นีว่าเขาไม่ได้อยู่บ้าน เขาบอกอืมเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเพราะว่าเขาไปเล่นกีฬาไปถีบจักรยานไปว่ายน้ำไปเล่นฟิตเนส ไปอะไรของเขาเนี่ยแต่เขาเหมือนกับว่าเขา เขาเผลอพูดว่าเขาไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วเขาก็ไม่ได้เดินเขา เขาเดินมากไม่ได้เพราะว่า เขาเหนื่อยเพราะว่าเขา ไม่ค่อยได้ออก แต่เขาพูดกับพี่นีว่าเขาเวลาของเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเพราะว่าเขาออกไปถีบจักรยานไปอะไร พี่นีก็รู้ว่าเขาเป็นคนโกหก พี่นีจะเกลียดมากผู้ชายโกหกเกลียดจริงๆ แต่พี่นีก็อยู่กับเขาพี่นีก็ทำใจละชั่งใจ ว่า พอกันที ไม่ได้เที่ยวก็ไม่ตายแต่เราสิ เราจะต้องมาทนรับกับผู้ชายแบบนี้อีกเหรอ ทนอีกเหรอ ทุกคนคะลูกชายของพี่นีคนโต เขา ไปเผอิญไปเที่ยวกันบนเขา เออไม่ใช่เป็นงานปาริโอนะคะ ไปงานปาริโอ วันอาทิตย์ หลังจากว่างานเออจัดงานเลี้ยงของลูกชายที่ว่า จัดเลี้ยงเออ ที่พี่นีทำคลิปไปว่าลูกชายจัดเลี้ยง ลูกค้าที่เขาจะเปิดฟิตเนสเนาะลูกชายคนโตเนาะ แล้ววันเสาร์ ป้าเหล่ผู้ชายคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่สบาย มากเจ็บท้องท้องร่วง เขามางานลูกชายไม่ได้ เขาขอไม่มา ขอเลื่อน แล้วตอนนี้ เพื่อนของ ป้าเหล่เขามา เขาถามว่าทำไมป้าเหล่ไม่มาเหรอ พี่นีก็บอกว่า เขาท้องร่วงเขาไม่สบายเขาก็ตกใจฮะอะไรเงี้ย แล้ววันอาทิตย์ ตอน วัน วันเสาร์งานจบ แล้ววันอาทิตย์ลูกชายไปเที่ยวงานปาริโอเป็นปาริโอของติดที่เจนีวาเนาะ เขาจะมีงานปาริโองานเอ่อ festival ปาริโอที่มี เอ่อดนตรี อะไรมานะคะที่เขาจะมีประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง อันเนี้ยนะคะ พี่นีก็ไม่รู้เรื่องหรอกงานพวกนี้เนาะ ลูกชายไปเห็นเขาที่งานปาริโอเขาไปกับผู้หญิง เขาไปกับผู้หญิงแต่ลูกชายไม่ได้บอกแม่แต่แฟนลูกชายบอก บอกพี่นี พี่นีจับการโกหกของเขาหลายครั้งนะคะทุกคน พี่นีจับเยอะได้หลายครั้งแต่พี่นีไม่ถามเขา พี่นีกลัวเขาอายกลัวเขาจะสู้หน้าเราไม่ได้ แล้วเราก็จะไม่ได้เจอกัน พี่นีทำใจแข็งนะ แต่มาพักหลังๆนี้พี่นีได้คิดเยอะมากว่าณวันนี้ผู้ชายคนนี้ ต่อไปเขาจะไม่เปลี่ยน เดือนหนึ่งเขาจะพาเราไปเที่ยวสักครั้งสองครั้ง แค่เก็บเราเอาไว้ แต่วัน ของเขาเขาหมุนนะคะเราไม่รู้ว่าเขาหมุนไปไหน ลูกสะใภ้บอกว่าลูกชายสั่งให้ลูกสะใภ้ยันเขาสั่งให้แฟนเขาไม่ให้บอกแม่ แต่ แฟนของยัน บอก เขาบอกเขาจะบอก เพราะนีเขาเป็นคนดีฉันไม่อยากให้นีเขา ต้องมาเจ็บเหมือนรักเข้าไปเก้าปีอีก อย่าทน ลูกชายก็บอกว่า เลิกกับเขาของมาม่า แต่ถ้ามาม่าไม่มีใครก็ ก็แล้วแต่มาม่า แต่ ยันก็ไม่อยากให้แม่เจอแบบนี้ เพราะมันเหมือนกับ ต่อไปแม่ก็จะไม่มีอะไรใช่ไหม อยู่ไปล่องๆลอยๆอ่ะ พี่ก็บอกกับลูกว่าพี่อยู่ได้ เพราะแม่ไม่มีใคร พี่นี่สงสารตัวเองอ่ะ วันนี้พี่นีก็เลยส่งเมสเสจไปให้เขา ตอนเช้าถามเขาว่าสบายดีไหม การไปเดินเขาเธอเป็นยังไง เขาไม่ตอบ ส่งไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า เขามาตอบพี่นีอีกทีบ่ายสามโมงฝ่า เขาบอกว่าเขาไปไหว้ศพแม่เขาตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ย พี่นีก็บอกขอบคุณมาก ถ้าเธอไม่มีเธอไปไหว้ศพ ซื้อดอกไม้ไปไหว้ศพแม่เธอ เธอไม่มีเวลาตอบเมสเสจฉันก็ไม่เป็นไร พี่นีก็บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันฉันมันไม่มีความสำคัญอะไรในชีวิตของเธอหรอก เธอจะตอบจดหมายเมสเสจเมสเสจฉันก็ตอบ ไม่ตอบก็ไม่ต้องตอบ เขาก็บอกว่า เออ Bonne soirée Bon après-midi ก็คือว่า Bonne soirée ก็คือว่ามีความสุขตอนเย็น ก็แค่นั้น พี่นีก็เลย เขียนบอกเข้าไปว่า ตามสบายนะ คือว่า เธอจะไม่ได้รับเมสเสจจากฉันอีกแล้ว เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรมาเลยนะ เขาก็คงคิดว่า อืม เดี๋ยวก็ง้อมันอีก เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก เดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวพามันไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ เดี๋ยวมันก็โอเคอีก นี่แหละค่ะทุกคน ที่พี่นี มาเล่านะคะ เพื่อระบายด้วยนะคะ แล้วก็เพื่ออยากจะตัดสินใจ ความอ่อนแอของเรา ความที่เราไม่เคยมีผู้ชายที่รักเราจริงๆเลยสักคนเดียวนะตั้งแต่ในชีวิต มันก็คงไม่มีตลอดไปนะ พี่ณีก็จะจบคลิปนี้แล้วเพราะว่าพี่ณีก็ นอนไม่หลับนะ คงนอนไม่หลับหรอก คงหาอะไรทำไป แล้วพี่ณีก็ ฝันเห็นหลานชายด้วยเนาะสองคืนติดกันนะ เขาก็อยากให้พี่ณีเล่าชีวิตสื่อสารเนาะอันนี้พี่ณีก็คิดนะ ว่าวิญญาณจะต้องมีจริง เพราะว่าพี่นีหยุด หยุดเล่าเพราะพี่นีไม่อยากจะเล่า เพราะมันเศร้าแล้วมัน แต่มันเหมือนกับว่าเขามาสื่อสารว่าเรานอนอะนอนแบบใกล้จะสว่างอย่างเงี้ย เที่ยงคืนแล้วใกล้จะสว่างเงี้ยมันจะ เหมือนเขามาเหมือนเขามาหาพี่นีมาบอกว่า เล่าต่อได้ไหมขอร้องให้เล่าชีวิตเขาต่อได้ไหมมันเหมือนกับแบบว่าการมาพูดคุยกันนะทุกคน พี่นีก็กะว่าจะทำใจให้นิ่งๆกับผู้ชายคนนี้สักพักหนึ่งแล้วพี่นีจะมาเล่า เล่าเรื่องหลานชายนะที่ว่า แม่เขาทิ้งเอาไว้แล้วเขาไปที่ ไม่ได้เอาเขาไปอเมริกาด้วยเนาะ พี่นีเล่าคลิปหนึ่งไปแล้วพี่นีก็จะเล่าต่อแต่พี่นีขอทำใจนิดนึง เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้เนาะ แกก็ไม่ใช่เป็นคนหน้าตาดีแกก็ไม่ใช่เด็กนะอายุหกสิบ เจ็ดหกสิบแปดแล้วนะทุกคน แต่คนผู้ชายอ่ะ คนเขามีเงินอ่ะเนาะเขาจะทำยังไงก็ได้เขาจะมีเมียกี่คนเขาก็มีได้แต่เราสิชีวิตของเรา แล้วพี่นีเป็นผู้หญิงพี่นีให้ใจคนยากนะ มีผู้ชายมาจีบเยอะแยะแต่ไม่เอา มัน ต่อไปพี่นีก็จะตั้งต้น ชีวิตใหม่เดี่ยวๆเนาะ ทำคลิปบ้าๆบอๆตลกตลกเป็นตัวตนของพี่นีไป ถ้าไปเที่ยวแล้วก็ต้องพาไปเที่ยวเอาใจไปด้วยกลับมาก็ดึงใจกลับมาด้วย ไม่ให้หัวใจเจ็บ ก็ไม่ต้องไปหรอก มันก็ นี่แหละ ผิดเอง สวัสดีค่ะ